เอาอะไรครับ โอ้ กินคนเดียวหมดเหรอ
เอานี้ไหม เอาสีบอกไหม
เหรอ
ตลกอ่ะ
เหรอ มีความสุขจังมาเซเว่นอ่ะ ไหนหนูจะเอาอะไรให้พี่เหนือพี่กรณ์ไหม เอาอะไรพี่เหนือพี่กรณ์เร็วๆเอาอะไรให้พี่เหนือพี่กรณ์ อะไร มีความสุขกว่ามาเซเว่น เอาอะไรครับ เอ๊ะเอาอะไรดีนะ เอ๊ะ มีตังค์ชอบอะไรครับโอ้ แม่เอาไปฝากพี่น้ำเหนือกับพี่มังกรเลย ให้ไหม ให้พี่น้ำเหนือให้พี่กรณ์ไหม
ไม่
เอาสิทำไมอะ ทำไมไม่ซื้อให้พี่น้ำเหนือพี่กรณ์ พี่เหนือพี่กรณ์ดื้อ แกล้งหนูเหรอ แต่หนูก็ต้องรู้จักแบ่งปันพี่น้ำเหนือพี่มังกรนะลูกรู้เปล่า พี่เหนือพี่กรณ์น่ะเขาเลี้ยงหนูมานะเร็วๆอ่ะดูสิ
พี่คน
เหนือ
ชอบอันนี้แน่ๆเลยสองคนน่ะ
เหรอพี่เหนือพี่กรณ์ชอบแบบนี้เหรอ โอ้
ชอบแน่เลยลูกอม ลูกอมสองอันเนี่ย
แล้วกินมากฟันผุไหมลูกอมหนูอะ ฟันผุไหมคะ เออผุแล้วทำไง
เป็นกัน
อ๋อผุก็ต้องแปรงฟันใช่ไหม แล้วลูกเอาอะไรอีกครับไปใส่ตะกร้าพ่อกันเร็วเร็ว ตะกร้าไว้ไหน เอาอะไรครับ ให้คุณแม่ถือไหม ให้คุณแม่ถือไหมครับ ให้คุณแม่ถืออะไรอีก วันนี้หมดละหมดแน่ๆหมดค่ะ ของไม่ได้หมดนะตังแม่หมด
ฮะ
ตังแม่หมดนะ <laughs> เอาอะไร
คืออะไร
ไม่รู้ของเขาอันนั้นเขาซื้อไปฝากพี่น้ำเหนือพี่กรณ์เขาบอกว่าพี่เหนือพี่กรณ์สองคนนั้นชอบแน่นะ ชอบจริงหรือเปล่า
ไหนเอามาเยอะจังเอา
เขาเอาไปฝากพี่น้ำเหนือพี่กรณ์
อันนี้ไม่เอาแล้วอันนี้กินไม่หมดสักที อันนี้กินไม่หมดสักทีเลยคือ เอาแค่นี้พอโอ
เอาไปเถอะ
เคไหม เนาะ
เอาไปเถอะเอาไปกินพรุ่งนี้ด้วย
เนาะ เนาะ
น่าสงสารเนี่ยเขาอุตส่าห์ตั้งใจมาซื้อนะเนี่ยแล้ว เอาอะไรอีก
จะเอาเปล่าจะเอานี้เปล่าหรือ
เลือกเอาอะไรครับ
จะกินไม่หมดที อันนี้กินไม่หมดเลย
จะซื้ออะไรโทรหากันมา เศร้าใจ
เอาโอ้ขนมที่เออหมูทอดอ่ะ
ให้ที่ไหนจะรีบไม่เอาเอาแค่นั้นดิมาโลอะไรนะมาโลมาโลโอเคไม่ได้มาทำมีความสุขเลยที่มาวันดีนะครับ
ไม่รู้